คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หากผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อยากดูให้ไปเรียกเพื่อนที่อายุเท่ากันมานั่งดูด้วย จะได้ สามสิบหก ปี และโปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม แล้วก็อย่าลืมนอนก่อนแปรงฟันด้วยนะจ๊ะ อ้อ ถ้าดูคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มาพบกับน้าหมีสายเบิร์นนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเว็บ Auto pg Slot เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมภูติจิ๋วนะครับ หรือสมบัติของภูติจิ๋วนั่นเองนะครับผม วันนี้เรามากับทุน สองร้อย บาทนิดๆนะครับ เราจะไปเริ่มที่เบ็ดห้าบาทกันเลยนะครับ มาครับมา จะเป็นยังไงมาชมกันนะครับ อ้าวทำไมเกมหน่วงครับ เออสิบมา ขนมปัง เคก็ได้มาไหม โหเกมหน่วงว่ะ อ่ะเราจะออโต้ไปที่สามสิบครั้งนะครับ เคมาจังหวะนี้ แล้วยังไงต่อครับผม โอ้โหไวมาไม่ได้ เฮ้ย เกมแม่งหน่วงว่ะ ยังไม่มีอะไรครับ เอาถังเบียร์มาจังหวะนี้สวยครับ วายมาจังหวะนี้ครับ เกือกมาจังหวะนี้สวยครับ แล้วยังไงต่อ ไม่เกมมันหน่วงยังวะ หมดอารมณ์ว่ะ เอาขนมปังจังหวะนี้มาครับ สวยครับ ไงขอสิบได้ไหม สิบช่องสาม เกือกมาก็ได้ เคมาแทนครับ สิบมาจังหวะนี้สวยครับ โอ้โหไวก็อยู่ไกลเหลือเกิน ยังได้อยู่นะครับ เกือกมาช่องสามจัดไปสวยๆ โอ้โห อีหยังวะ แล้วเกมอย่างหน่วงครับ เจมาจังหวะนี้ ยังไง ขอ เอ ได้ไหม เอ ช่องแรกได้ไหม อึ๊บ มาดิ มาดิ เอ้า ไอ้เหี้ย scatter มาเฉยครับ อย่างนี้ก็สวยสิครับผม บทจะมาก็มาง่ายๆนะครับ พอตั้งใจให้มันมาแม่งก็ไม่มานะครับ ยังไงยังไม่เลิกหน่วงครับ เจมาจังหวะนี้สวย ขนมปังได้ไหมช่องสองอ่ะช่องสอง อ้าว ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับทุกคน เหลืออีกสองรอบเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห กูว่าแล้วทำไมมันมาง่ายแบบนี้วะ พ่อมึงอะ ห้าสิบสตางค์ มึงจะให้กูไปซื้อเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขนมปังมาไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สิบไม้วันนี้สวยครับ เกมเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเกมเริ่มดีขึ้นแล้ว ขนมปังมาจังหวะนี้ ขอเกือกม้าได้ไหมเคก็ได้ เอ้ยเกือกม้ามา สวยครับ โอ้โหถังเบียร์มา วายสองตัวครับ ยังไง ยังไงขอแบบโบ๊ะโบ๊ะแน่นๆเอ้ย scatter มาสวยครับ แต่ไปต่อที่ J นะครับ ยังไงสัน สันยังไง โอ้โห มีแถมไหม ยังโบ๊ะอยู่ครับยังแตกอยู่ ยังไงแถมอีกตัวไหม อ่าได้ scatter อีกแล้วนะครับ ดูดิรอบนี้มันจะจ่ายกูไหม ดูดิครับรอบนี้มันจะแตกไหมสวยครับขนมปังมายังไงต่อ ดูซิรอบนี้ยังไง เคมาสวยครับ เหมือนรอบเมื่อกี้ไม่เอานะครับเหมือนรอบเมื่อกี้ไม่เอา เอาเหลือสี่หมุน สวย เหลือสามหมุนครับ กูว่าเหมือนรอบเมื่อกี้แน่เลย เจมา ยังไงต่อ โอ้โหเหลือรอบสุดท้ายว่ะ สิบมาสวยหืมกับ A จังหวะนี้ แล้วยังไงต่อ สวยครับ วาย วายมาครับได้ขนมปังอยู่ครับ มีไหม คิวมาสวย ได้อยู่นะรอบสุดท้าย เฮ้ยถังเบียร์มาอยู่ เคมา เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะรอบสุดท้ายเนี่ย อืมจบไปที่ห้าร้อยสิบห้าบาทนะครับผม ก็ได้อยู่นะครับ จบไปที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับผม โอเค จบสิบ auto นี้เราจะเลิกเลยนะครับผม พอครับไม่เอาเยอะครับ แต่ก็ยังแตกอยู่นะครับ ตอนนี้เราบวกอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ เราเอาทุนมาที่สองร้อยนิดๆ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้น้าหมีสายเบิร์นด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้น้าหมีขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ